สวัสดีค่ะ คลิปนี้เจอกันอีกแล้วนะคะ หลังจากที่เราวางแพทเทิร์นตัดผ้าออกมาแล้ว เป็นชิ้นเป็นชิ้นแบบนี้นะคะ ต่อไปเราจะมา วางผ้ากาว วางผ้าแล้วก็ตัดผ้ากาวกันนะคะ ตามแบบแพทเทิร์นที่เราตัดออกมานะคะ มาเลยค่ะ ตัวนี้จะเป็น ชิ้นสาบนะคะ สาบคอเสื้อ เราจะมา ตัวนี้มันจะตัดเป็น2แผ่นอย่างนี้นะคะ มันจะตัดเป็นคู่นะคะ2แผ่นแบบนี้นะคะ การที่เราจะวางผ้ากาวตัดนี่ เราก็ต้องวางให้ถูกข้างนะคะ หมายถึงว่า เราจะวาง คือ วางให้ถูกลักษณะ ของ ว่าเป็นด้านซ้ายหรือด้านซ้ายแล้วก็ต้องเป็นด้านขวา ของสาบเสื้อนะคะ คือเราก็จะต้องหัน ปกเสื้อนี้ใส่กันแบบนี้นะคะ แต่ถ้าเราอัดเป็นด้านเดียวแบบนี้หมด มันก็จะผิดนะคะ เราจะได้ตัดชิ้นใหม่ ฉะนั้นเราต้องดูให้ดี มันจะมีด้านฝั่งซ้ายฝั่งขวานะคะ ในการ วางแบบแพทเทิร์น แล้วก็ ตัดผ้ากาวออกมา ตรงนี้ต้องระวังให้ดีนะคะ อย่าเผลอเลยนะคะ การวางผ้ากาวนี่ต้องมีสตินิดนึงค่ะ เพื่อที่เราจะได้ไม่เสียผ้าไปเสียเวลาตัดใหม่นะคะ เดี๋ยว วางตัวนี้ก่อนนะคะ มันจะมี ชิ้นด้านซ้ายแล้วก็ด้านขวานะคะ ตัวนี้ต้องสังเกตนิดนึงค่ะ เดี๋ยว ตัดตัวนี้ออกก่อนนะคะ ส่วนผ้าฝ้ายเนื้อนี้นะคะ เป็นผ้าฝ้ายทอมือ ตัวนี้จะหนาค่ะ ความยืดหยุ่น ความการหดตัวของตัวนี้จะไม่มีนะคะ จะไม่ค่อยมี ฉะนั้นเราก็ วางตัดได้เลยค่ะ หรือการเผื่อผ้าก็เราก็ต้องเผื่อการออกจากแพทเทิร์นอย่างน้อยก็ 2-3 เซนนะคะ เราต้องดูเนื้อผ้าด้วยค่ะ ผ้าที่นำมาตัดนะคะว่าเขามีความยืดหยุ่นมีการหดตัวไหม ถ้ามีเราก็จะได้เผื่อผ้าให้ถูกนะคะ สำหรับถ้าใครอยากจะ อัดผ้ากาว เป็นผืนชิ้นใหญ่ๆก่อนแล้วค่อยมาวางตัดแพทเทิร์นแบบนี้ก็ได้นะคะ แต่อันนี้สำหรับ คนที่ไม่อยากอัดผ้ากาวก่อนเราก็จะมาวาง ผ้าตามแพทเทิร์นวาง ผ้าทับกาวลงไปเลยแล้วก็ค่อยตัดค่ะ ถ้าวางตัดตามแบบนี้บางทีเราจะประหยัดผ้ากาวได้ด้วยนะคะ คือเราไม่ต้องได้อัดชิ้นใหญ่ไปเลย อันนี้จะเป็นชิ้น ด้านขวานะคะ ตอนนี้ก็ต้องเป็นชิ้นด้านซ้าย ก็ให้สลับกันนะคะ ตัวนี้ก็เอาไหล่ชนกัน หมายถึงตัวหนึ่งซ้ายตัวหนึ่งขวานะคะ อย่าหลงนะคะ <laughs> ถ้าเราหลงไปมันก็จะได้เป็นผ้า ชิ้นซ้ายซ้ำกันทั้งสองข้าง เราก็จะได้ตัดใหม่นะคะ มันจะเสียเวลาเสียผ้าแล้วด้วยแต่สำหรับบางคนที่เขา ไม่ได้เผื่อผ้ามาเยอะ เราก็จะ เสียผ้าไปเลยค่ะ ดีไม่ดีต้องได้ซื้อผ้า ชิ้นใหม่มาทำให้เขาอีก ตัวนี้ต้องระวังเป็นพิเศษค่ะ ส่วนเนื้อผ้าตรงนี้นะคะ เรา จะมีปก มาวางตรงที่ร่อง ดูด้วยนะคะ อันนี้ปกก็จะมี2ชิ้น ชิ้นด้านบนด้านล่าง เราก็ ดูให้ดีค่ะ ส่วนนี้อันนี้จะเป็น ทางนี้นะคะ เราก็จะขยับอีกนิดนึงเพื่อที่จะส่วนเว้าส่วนโค้งตัวนี้ก็ ให้ได้เป็นประโยชน์ในการวางผ้ากาวนะคะ เพียงแต่ขยับผ้าไปอีกนิดนึงเราก็จะได้วางปก ในส่วนนี้ได้ด้วยค่ะ ก็จะเป็นการประหยัด ผ้ากาวไปอีกนะคะ อันนี้ สำหรับผ้าฝ้ายสีกรมท่านี้นะคะ เขานำมาตัดเป็นเสื้อคอจีนค่ะ ส่วนนี้ก็จะเป็นส่วนปกของคอจีนค่ะ มีด้านบนด้านล่างค่ะ เราจะวางผ้ากาว ให้เศษทิ้ง น้อยที่สุดนะคะให้ประหยัดผ้ากาวที่สุดค่ะ เราก็ค่อยๆวาง ส่วนไหนพอขยับได้ก็ขยับ ให้ลงตัว เพื่อที่จะได้เป็นประโยชน์ในการใช้สอยมากที่สุดนะคะ เวลาตัดผ้ากาวตามแบบผ้านี้ใช่ไหมคะเราก็พยายามตัด ให้แนบชิดกับตัวผ้ามากที่สุดเพื่อที่จะผ้ากาวจะได้ไม่ เหลือออกมา ติด ผ้ารองรีดของเรานะคะ อันนี้เป็นส่วนของชิ้นหน้า วางอันนี้จะเป็น ด้านซ้ายถ้าด้านขวาอย่างนี้ก็ต้องสลับข้างกันนะคะเป็นข้างซ้ายข้างขวานะคะ อันนี้ต้องสังเกตให้ดีนะคะ พยายามอย่าลืมนะคะต้องมีสติในการตัดนะคะ ไม่งั้นจะเกิดความเสียหายขึ้นได้ค่ะ ตรงนี้เหลือ เป็นซีกแค่นี้เราจะวางอะไรได้บ้าง พอดีมันจะมีชิ้นหลังนะคะที่เรายังไม่ได้วาง ผ้ากาว เราเอาชิ้นหลัง วางตรงนี้เลยก็ได้ค่ะ จับเหวี่ยงดูซิ สลับซ้ายสลับขวาดูซิว่า วางได้ไหม โอเคค่ะตัวนี้วางได้ชิ้นหนึ่ง ตัดเลยนะคะ อันนี้ แผ่นหลังเป็น ชิ้นหนึ่งแล้วใช่ไหมคะทีนี้เราก็จะ เอาตัวนี้วางไว้ตรงนี้ก่อนนะคะ <laughs> เพื่อจะได้ ดูชิ้นหลังอีกชิ้นหนึ่ง ว่า เราจะวาง ตัวนั้นถ้าวางตัวนี้เป็นด้านขวาตัวนี้ก็ต้องเป็นด้านซ้ายนะคะจะต้องสลับกันค่ะ คือหันไหล่ชิดกัน หรือจะหันหน้าชิดกันอย่างนั้นก็ได้นะคะทีนี้เราก็จะหันไหล่ชิดกัน เพื่อที่เราจะได้ไม่สับสนแต่ถ้าไหล่ชิดกันแล้วตรงนี้มันจะเป็นเว้าโค้งแบบนี้เราก็สลับได้นะคะหมุนแบบนี้นะคะ หมุนผ้าแบบนี้นะคะ หมุนผ้าแล้วก็วาง ผ้าลงเลยค่ะแล้วก็ตัดเลย นี่นะคะ นี่ค่ะ ถ้าตัวหนึ่งเป็นข้างซ้ายตัวหนึ่งก็ต้องเป็นข้างขวาแบบนี้นะคะ ตัดแล้วก็ต้องเช็คด้วยค่ะ ต่อไปเป็นชิ้นหลังนะคะ แพทเทิร์นตัวนี้แบบเสื้อจะเป็นแยกเกล็ดนะคะ แยกเกล็ดทั้งชิ้นหน้า ชิ้นหลัง แยกเกล็ดทั้งชิ้นหน้าชิ้นหลังเลยค่ะ อันนี้ตรงนี้จะเป็นนูนๆส่วนนี้ใช่ไหมคะ เราจะวางแบบไหนโอเค เอา นี่เป็นนูนๆแบบนี้ใช่ไหมคะแล้วเราก็จะวางโอเคค่ะ วางให้โค้งไปตามผ้ากาวที่มันเศษๆอยู่นะคะ โอเคได้ค่ะ ถ้าส่วนนี้เป็นชิ้นขวา ถ้าส่วนนี้ก็ต้องเป็นชิ้นหน้า ชิ้นหน้าจะยังไงคะ รักแร้จะประกบกันอย่างนี้นะคะ ให้เป็นชิ้น ข้างซ้ายแล้วก็ข้างขวา โอเคค่ะ เราตัดเลยค่ะ โอเคค่ะ อันนี้ ด้านซ้ายด้านขวานะคะ ของชิ้นหลังนะคะ ต่อไปเราก็ จะวางแขนนะคะ เหลือแขน แขนตัวนี้นะคะ ตัวด้านบน ถ้าด้านบนเป็นด้านซ้าย ด้านล่างก็เป็นด้านขวานะคะ ตัวนี้ประกบลงแล้วเราก็จะคว่ำแผ่นนี้ไว้ตรงนี้ก่อนนะคะ จะได้ไม่สับสนค่ะ เสร็จไปแล้วนะคะ แขนหนึ่งข้าง หรืออีกหนึ่งข้างนะคะ ตัวนี้เราคว่ำไว้แล้วนะคะว่าตัวไหนเป็นข้างซ้ายข้างขวานะคะ เราหมุน ในการวางผ้ากาวก่อนนะคะว่า ด้านไหนมันจะ ตัดเลยค่ะ เสร็จแล้วนะคะ การวางผ้าตัดกับผ้ากาว ก็เสร็จไปเรียบร้อยแล้วค่ะ1ตัว เป็นไงบ้างคะ คือเราก็ ทำให้ผ้า ได้เศษทิ้งน้อยที่สุดนะคะ ในการวางผ้าตัดผ้ากาวค่ะ ถ้าถูกใจก็อย่าลืมกดติดตามนะคะ เรามีเทคนิคอะไรดีๆ ก็จะมานำเสนอต่อไปนะคะ ขอบคุณค่ะ